การทำนายไพ่สีนะครับ อันดับแรกเราหาตัวแทนมาก่อนนะครับ อ่า ตัวแทน อันนี้เป็นตัวแทนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดไพ่นะครับ อ่า ขี้ไพ่นะครับ ดึงมาทีละใบนะครับ วางไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการวางไพ่ทำนายไพ่สีนะครับ การทำนายไพ่สีแบบง่ายๆนะครับ เมื่อเราวางวางไพ่สีเรียบร้อยแล้ว เราก็หาใบกบหน้ามาหนึ่งใบนะครับเพื่อเสี่ยงทายนะครับ นี่ นี่เราสังเกตรอบตัวนี้จะมีอะไรบ้างครับแดง โพธิ์ดำดอก ถ้าลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าดำดอกแดงนะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าดำดอกแดง ถ้าจะถามเรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่ ถ้าใบกบหน้านี้เป็นสีแดงแสดงว่าที่สิ่งที่ถามนั้น เป็นไปในทางที่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นสีดำ มักก็ ดีแต่ต้องแก้ไขนะครับ อันนี้เราถามดูนะครับอ่าเราเปิดดูนะครับ อ่าเป็นสีแดงด้วย รอบตัวนี้จะเป็นดอกแดง ดำดอกแดงนะครับ นี่เป็นสีแดงกบหน้านี่ทำนายว่า สิ่งที่เราถามนะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเป็นสีดำนี่แสดงว่า ดวงดีมีอุปสรรคนะครับ นี่ทำนายแบบง่ายๆนะครับ